สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 782 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงวิดีโอนะครับผมเปิดแบ่งปันพระเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมกติกาของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน EP นี้นะครับผมก็จะเรียงนะครับผมให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับเรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่26ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับผมดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะนะครับผมโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับผมอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับพี่ๆแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์นะครับผมที่ พี่ๆนะครับผมได้เช่าบูชาไปก็สวยตรงตามในวิดีโอนี้ทุกองค์อย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มนะครับพี่ๆกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับผม ขออนุญาตซูมกล้องสักครู่นะครับ สำหรับนะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับพี่ๆเป็น พระนะครับพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์อินโดจีนนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมขอเปิดแบ่งปันนะครับให้นะครับพี่ๆในราคานะครับผมพระชินราชรุ่นอินโดจีนนะครับผมเนื้อโลหะผสมนะครับเปิดให้ในราคา600 บาทนะครับผม600 บาทนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมลงกล้องนะครับ ให้ดูให้ชมกันนะครับผม600 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม600 บาทนะครับ นี่เป็นใต้ฐานนะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ600 บาทนะครับหมายเลขที่1นะครับถัดมานะครับผมรายการที่2นะครับพี่รายการนี้นะครับก็จะเป็นพระกริ่งใหญ่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆวัดโคสิตารามนะครับผมนี่นะครับ พระกริ่งนะครับผมพระศิวลีนะครับผมกริ่งใหญ่นะครับนี่นะครับ เขย่าแล้วมีเสียงกริ่งด้านในนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับเอา700 บาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่2นี้นะครับผม700 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม700 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ สำหรับพระกริ่งใหญ่นะครับผมพระศิวลีนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับผมชุตินันทาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ใต้ฐานนะครับผมสวยมากนะครับพี่พระกริ่งนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา700 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่3นะครับรายการนี้จะเป็นพระปิดตานะครับพี่หลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมพระปิดตาหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับองค์นี้ให้ในราคานะครับผมเอา500 บาทนะครับพี่สำหรับปิดตาหมายเลขที่3นะครับผม500 บาทนะครับ นี่นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ ใต้ฐานนะครับผมนี่นะครับ สำหรับพระปิดตารายการหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมได้เลยนะครับผม นี่นะครับ รายการที่3นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ หมายเลขนี้นะครับผม500 บาทนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นรายการที่4นะครับอันนี้จะเป็นแหวนนะครับนี่นะครับขออนุญาตนะครับผมนำออกมาให้นะครับพี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับ เป็นแหวนนะครับพี่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับรายการนี้นะครับผมแหวนนะครับวงนี้นะครับนี่นะครับ ใต้ฐานจะมีเป็นใต้แหวนจะมีเป็นตอกหมายเลข298ด้วยนะครับรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมแหวนวงนี้นะครับ นี่นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมตรงนี้ต่อโค้ดนะครับ298ตรงนี้นะครับ นี่นะครับพี่ เอา450นะครับผมสำหรับแหวนวงนี้นะครับ450 บาทนะครับผมรายการที่10นะครับ ถัดมานะครับผมขออภัยด้วยนะครับรายการที่4นะครับถัดมานะครับผมรายการที่5นะครับวันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมเป็นเนื้อ กระไหลทองหรือว่าเนื้อเปียกทองนั่นเองนะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมตรงนี้ตอกเฉลิมพลตรงนี้ด้วยนะครับพี่ ด้านหลังก็จะเป็นตอกโค้ดนะครับใต้ฐานจะมีเป็น เหมือนจะเป็นเลข101นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมเอา550นะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับผมรายการหมายเลขนี้เลยนะครับ550 บาทนะครับตอกเฉลิมพลตรงนี้นะครับ550 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นตอกเลข101นะครับ550 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่6นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับผมวัดช้างให้นะครับอันนี้เป็นก้นลายเซ็นนะครับพี่ๆเปิดให้ในราคา550เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ใต้ฐานนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจคู่กับองค์ก่อนหน้านี้นะครับผมก็สามารถพูดคุยราคากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวองค์พระนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม550 บาทนะครับพี่ๆ550นะครับ นี่เป็นใต้ฐานนะครับพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ2รายการนะครับผมพูดคุยราคากันได้นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่7นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับพระสมเด็จนะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ400นะครับพี่ๆพระสมเด็จองค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่8นะครับ อันนี้จะเป็นสมเด็จ6ชั้นนะครับพี่ๆอันนี้ก็400 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์6ชั้นนะครับพี่ๆ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมลองดูกันได้นะครับ นี่นะครับผม400 บาทนะครับพระสมเด็จหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่9นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือนะครับพี่องค์นี้เปิดให้ในราคา400เหมือนกันนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับผมหลังหนังสือรายการนี้นะครับ400 บาทนะครับพี่ๆพิมพ์ตัวทอนะครับผมหลังหนังสือนะครับ นี่นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าในถูกใจก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่10นะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา300 บาทนะครับ อยู่ในเลี่ยมถักรวดแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม300 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ รายการที่10นะครับผมใน EP นี้นะครับ300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับ นี่นะครับสวยงดงามนะครับถัดมานะครับผมรายการที่11นะครับอันนี้ก็จะเป็น เขี้ยวเสือนะครับพี่ๆเครื่องรางนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ300 บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมให้พิเศษสุดๆเลยนะครับพี่ๆเขี้ยวเสือนะครับผมหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับ300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับ นี่นะครับผม อยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลข10นะครับผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่10เมื่อกี้11นะครับพี่ถัดมาครับหมายเลข12ครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมหนุมานเชิญธงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับนี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับ วัดโคสิตารามนะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆหนุมานเชิญธงองค์นี้นะครับเอา400นะครับพี่ๆ2521นะครับผมปีพศนะครับ400 บาทนะครับผม ถัดมานะครับเป็นรายการที่13นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญหน้าเสือนะครับพี่ๆหลวงพ่อน้อยนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญคอน้ำเต้าพิมพ์หน้าเสือนะครับผมนี่นะครับ400 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม400 บาทนะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับผม เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับผมถ้าหากท่านใดนะครับผมที่เคยเช่าหาเคยเช่าบูชากันแล้วนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับ ถัดมานะครับรายการที่14นะครับ อันนี้จะเป็นเต่านะครับพี่ๆสุขใจนะครับผมหลวงพ่อหลิวนะครับเต่ารายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเต่ารุ่นสุขใจนะครับ นี่นะครับเอา300 บาทนะครับผมเต่าสุขใจนะครับตอกโค้ดตรงนี้นะครับพี่ๆวัด ไร่แตงทองนะครับผมหลวงพ่อหลิวนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม300 บาทนะครับผม300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเต่ารายการนี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่15นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับผมเปิดให้ในราคา300 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับผม300 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับ นี่เป็นใต้ฐานนะครับพี่ๆสวยมากนะครับ ถัดมานะครับเป็นรายการที่16นะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อแช่มนะครับพี่ๆวัดฉลองนะครับผมจังหวัดภูเก็ตนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคา300 บาทเหมือนกันนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญเม็ดแตงนะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับพี่ๆเปิดให้ในราคานะครับผม300 บาทนะครับผมหมายเลขนี้เลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับพี่แบบนี้นะครับผมถัดมานะครับจะเป็นพระเนื้อดินนะครับผมหลวงพ่อโหน่งนะครับพี่ๆรายการที่17นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับ พระเนื้อดินหลวงพ่อโหน่งรายการหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมเอา300 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับพระเนื้อดินหลวงพ่อโหน่งนะครับ300 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่18นะครับพี่อันนี้จะเป็นนะครับ พระนะครับผมขุดจะนะครับผมหลวงปู่เผือกนะครับผมพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับ350นะครับพี่ EP นี้ผมพิเศษแบ่งปันให้เลยนะครับ องค์นี้350 บาทนะครับผม350 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับถัดมานะครับจะเป็นรายการที่19นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นนะครับ พระขุนแผนนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมพระขุนแผนรายการหมายเลขนี้นะครับ เป็นกระเบื้องเคลือบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพระขุนแผนพิมพ์กระเบื้องเคลือบรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยมากนะครับพี่องค์นี้นะครับ เอา400 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่19นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่20นะครับพี่รายการนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับที่อยู่ในเลี่ยมตลับแบบนี้นะครับผมเป็นด้านหน้านะครับนี่นะครับจะเป็นเลี่ยมเปิดผิวไว้เลยนะครับพี่รายการนี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอา400 บาทนะครับ นี่นะครับพี่อันนี้จะเป็นมีคราบกรุติดที่ผิวแบบนี้เลยนะครับผม องค์นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นรายการที่21ครับอันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ350 บาทนะครับพี่นี่นะครับอันนี้เป็นผิวเปลือยแบบนี้นะครับผมไม่ได้อยู่ในเลี่ยมนะครับ องค์นี้นะครับผม350 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ350นะครับผม ถัดมานะครับเป็นรายการที่22นะครับอันนี้เป็นพระกรุนะครับองค์นี้ก็ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคา350 บาทเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมเป็นพระกรุนะครับผมสภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ350 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมคราบกรุนะครับผมติดที่ผิวแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเก่าๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นใต้ฐานนะครับผม สำหรับนะครับผมหมายเลขที่22นะครับถัดมานะครับรายการที่13นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับพี่ๆพระมเหสวนนะครับแล้วก็เป็นพระผงของขวัญนะครับคู่นี้เปิดให้ในราคานะครับ เอา500 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่23นี้นะครับผม500 บาทนะครับผม ขออนุญาตลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับ นี่นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ500 บาทนะครับผม คู่นี้นะครับผมให้พร้อมกันเลยนะครับพี่ อันนี้ก็จะเป็นพระผงของขวัญนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรไลน์แอดผมได้ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ 24 แล้วนะครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อกระไหลทองนะครับผมองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับ400 บาทนะครับสำหรับ เหรียญเสมานะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ นี่นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ400 บาทนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ 25 นะครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นพระกริ่งนะครับ นี่นะครับนี่นะครับผมเขย่าแล้วยังมีเสียงกริ่งด้านในนะครับพี่ๆพระกริ่งองค์นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับ พระกริ่งหมายเลขที่ 25 นะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับรายการที่ 26 นะครับเมื่อกี้ 25 แล้วนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้นะครับ ก็จะเป็นสมเด็จนะครับผมปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้จะเนื้อเก่าหน่อยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผม300 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ปกโพนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆ300 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับผิวแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูที่ชมนะครับผมมาจะถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับได้ที่ LINE แอดเลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทร 090-325-1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับก็เน้นย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับพี่ๆดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพระทุกองค์นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมสวยตรงตามวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆก่อนจะสั่งเช่าบูชาก็เชิญรับชมให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ